เอาละครับที่นี่ขออนุญาตถามเงินเดือน บอกได้บอกเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับคนที่มีแผนอยาก
เป็นแรงบันดาลใจเนาะกับฟังไว้กะผู้อยากมากกับไปเป็นแรงบันดาลใจกะสิ4 ล้าน5 ล้าน6 ล้าน
ปาดปาดแสนบาท
แม่น
ปาด เย็บตีน
โอ้โห
ปาด100,000 บาทต่อเดือนขายฝันบ่นี่
บ่มี สลิปทุกเดือน
มีสลิปยืนยันนะว่า
เงินยืนยันมึงสลิป
เป็นโอหรือเป็นหยังเป็นโอที่
เงินเดือนนี่ก็คือ2 ล้านที่เหลือก็ซับเป็นกะให้มึงตามแต่สลิปก็ได้น้องก็สิมีสลิปอยู่เอาเดือนแบบเดือนล่าสุดว่าหันนะเดือนจะใส่ละมันก็มั่วไปแล้ว เนี่ยเห็นบ่6 ล้านก็มีเด้เนี่ย
โอเค
6 ล้าน นี่
สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีโอกาสได้มาสัมภาษณ์นะครับ โรงงานผลิตสารกันชื้นนะครับ ที่ประเทศเกาหลีใต้ก่อนอื่นเราพาไปแนะนำจบ คนเหตุงานก่อนนะครับ ว่าเพิ่นมีชื่อว่าจังไดภูมิลำเนามาจากจังหวัดใดครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
นะครับผมซื้อใช่นะครับมาจากเพจ อ่อยชัยตะลอนทัวร์เกาหลีเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจก็เข้าไปติดตามได้นะครับอ่อยชัยตะลอนทัวร์
แม่นดาว TikTok วะเนี่ย
บ่ละ
เขาด่ากันเนี่ยหลายนะว่าเจ้าเนี่ยนะครับ
เกิดการดราม่าซื้อ
พี่ชัยจากกำแพงเพชรนะครับ มาเกาหลีจักปีแล้วครับพี่
มากะแท็กนี่ก็เป็นแท็กที่สองเนาะกะ
จากที่สอง
ว่าแล้วก็ แท็กสองก็เป็นประมาณว่าง่ายคือเกือบ8 ปี
8 ปี
8 ปี9 ปีเพิ่นละ
มาเกาหลีก่อนมาเกาหลีเฮ็ดงานหยังครับ
บ้านเฮาแหละโรงงานแถวนวนครก็โรงงานทั่วไปเป็นเฮ็ดนั่นก็แก๊กไป
ปกติ ผู้ใดเป็นจุดเชื่อมที่ต้องมาเฮ็ดงานเกาหลีหรือว่าผู้ใดเป็นคนแนะนำหรือว่า
บ่มีไผแนะนำพี่ชายเฮามาก่อนพี่ชายเคยมาอยู่เกาหลีแล้วก็
พี่ไต มาก่อน
เขาก็มีรายได้ดีก็กลับไปสร้างบ้านสร้างนี่ก็เขาก็อยากมานำ
เทคนิคส่วนตัวตอนสอบใช้วิธีใดในการสอบ
กะ ท่องจำ
ท่องจำ
อ่านขยันขยัน
บางคนที่ผมไปสัมภาษณ์บางคนบอกว่าคำศัพท์ ท่องจำให้มันจำให้ขึ้นใจ
แม่นแม่นแม่น
บางคนบอกว่าไปเรียงประโยคให้เป็น
ถ้าจะเน้นเอาแต่เฉพาะอุปกรณ์เพราะว่าเอาที่ว่าคำศัพท์ที่จะคิดว่าจะสอบผ่านอันพวกประโยคยาวนี่เขาบ่ได้แน่นอนเพราะว่า
อืม อืม
ช่วงเวลาเรียนเขา2 อาทิตย์มันสั้น
ครับ
เขาเอาเฉพาะที่ว่าเขา ที่ว่าจะออกสอบที่ครูสอน
มันสิเฮ็ดให้เรายากไปซื่อๆสับสนบ่เพราะมันยาวเนาะ
แม่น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 เอาเน้นๆที่ว่าออกสอบอย่างเดียว
เอา
อันประโยคนี่บ่มีไผได้ดอกคนไทยส่วนน้อย
โอเคครับมาสองแท็ก8 ปี
อืม
เฮ็ดงานหยัง มาเกาหลี
ที่แรกอยู่ทางช่อนั่นเนาะ
เฮ็ดงานหยัง
อยู่ เป็นโรงงานอะไรรถยนต์เป็นพวกชุดหม้อน้ำอิหยังไงแหละ
ก็เลยกลับไปเบิดสัญญา
เบิดสัญญากลับไป
กลับไปสอบใหม่บ่ครับ
แต่ว่าตอนสมัยนั้นมันเงินบ่ดีเด้เงินน้อย
นั่นหน่อย
ผู้ใดมากก็สิบ่ค่อยได้เงินดอก
อันนี้กลับไปสอบใหม่บ่
แม่นไปสอบใหม่ไปสอบใหม่
แล้วก็เฒ่าแก่เรียกมาหม้องนี้อยู่หม้องนี้จักปีแล้วนี่
แม่นไป อยู่นี่4 ปี
โรงงานผลิตสารกันชื้นแม่นบ่
แม่นแม่นผลิตสารกันชื้น
อืมคนไทยมีจักคนครับอยู่นี่
ไทยสอง
ไทยสอง
ในปานหนึ่ง
เนปาลหนึ่ง
แต่ว่าเห็นเขาว่าจะรับคนอีกอยู่
อืม
เขาจะรับคนอีกอยู่ก็
โอเคครับที่นี่เรามาคุยหน้างานเนาะรายละเอียดต่างๆเข้างานจักโมง
แม่น
หน้าที่เรามีหยังแหน่
อืม
เวลาพักมีบ่วันหยุดวันหยังโอเคครับ
แม่น กะอยู่นี่นะครับโรงงานผมกะสิเข้างานเป็นโรงงานสองกะเนาะเข้า7ออก7ละว่าไงยามคืนกะสิเข้า1 ทุ่มออก7 โมงเช้าถ้าเฮ็ดยามเช้ากะออกเข้า7 โมงเช้า เลิกทุ่มหนึ่งกะสิเปลี่ยนกันอยู่สองกะนะครับกะเป็นโรงงานผลิตสารกันชื้นเนาะ
อืม
กะที่มันอยู่ในแบบซองขนมที่มันฉีกมาแล้วมันเป็นเม็ดน้อยๆอย่างนั้นแหละผลิตไปส่งเขานั่นล่ะ
ครับ ครับ หน้าที่ของเรามีหยังแหน่หน้าที่ของเรา
หน้าที่ของเขาก็คือแบบ นั่งรองานว่าไงก็นั่งรองานแล้วก็เอางานออกตั้งงานขึ้นก็คือถ้ามันเครื่องเสียก็ได้ซ่อมเองก็คือดูแลทุกอย่าง
อืม เฒ่าแก่บ่มากวนมายุ่งกันวะ
เฒ่าแก่บ่มาจักเทื่อแต่มาแต่แจกโบนัส
อืม
พวกวันสำคัญมาจะอยู่กับหัวหน้าหัวหน้าก็สิ
อืม
มา7 โมงเช้าเลิก4 โมงเขาก็เข้ากะมีแต่คนไทยก็ดูแลก็ซ้ำว่าง่ายก็ซ้ำเป็นทุกอย่างให้โรงงานแล้ว
เฮ็ดยากบ่หน้างานเฮ็ดยากบ่
บ่ยากบ่ยากก็แค่เอางานไปเอาถุงไปตรงคือส่งกระสอบข้าวสารเฮานี่
บ่ยาก ครับ
แล้วก็เต็มเขาก็มัดแล้วก็ยกขึ้นรถบ่ได้แบก
เรามีหน้าที่แค่ผลิตสารซื่อๆคุมเครื่องที่ผลิตสาร
แม่น แม่นคุ้มเครื่อง
บ่ได้ไปบรรจุเป็นซองเป็นหยังหรือว่าเป็นสำเร็จรูปแล้วบ่แม่นอ๋อเราคือบริษัทแม่ว่าไง
บ่ ได้บรรจุ แม่นบริษัทแม่
บริษัทแม่ที่จะผลิต
ไปส่ง บริษัทแม่ไปส่งบริษัทน้องอีกสองบริษัทที่มีเป็นของเถ้าแก่เดียวกันก็ไปส่งจนเขาผลิตสารมันแล้วก็ไปส่งให้พวกบรรจุสองโรงงานมีบรรจุ
อืม เครื่องนี่เป็นเครื่องใหญ่บ่ครับ
ใหญ่
ใหญ่แต่ว่ามันก็เป็นเอาสารนี่มันเป็นพวกสารแบบใดนะพอให้เห็นภาพ
ว่าง่ายๆก็คือเอาเศษกลึงอ่ะเศษกลึงลงเหล็กอ่ะทั่วไปมาบดให้เป็นเม็ดเหล็กผงเหล็กซื่อๆนั่นแหละ
ครับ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  เออเออ เออผงเหล็ก
อ่ะ ผงเหล็ก
มาเป็นบด
แมน
มาเป็นสาร
แมน
เขาก็เอาสารเนี่ยไปส่งบริษัทลูกอีกเทื่อนึงเพื่อเขาจะไป
เออลูกที่หนึ่งเครือเดียวกันนี่แหละ
เพื่อเดียวกัน
เครือเดียวกันมีสองมีสามโรงงานถ้ากินไปสามโรงงาน
เข้างาน7 โมงออก7 ทุ่ม1
เจ็ด
ทุ่ม
แมน
หรือว่าเขาเข้ากะเช้าก็คือ7 โมงเช้าเลิกทุ่มหนึ่ง
อืมอืม
คันเข้ากะกลางคืนคือเข้างานทุ่มหนึ่ง
แมน อืม อืม
เลิก7 โมงเช้า
7 โมงเช้า
มีเวลาพักบ่ครับ
เฮ็ดงาน กะ หัวหน้าเพิ่นตั้งให้คนไทยคนหนึ่งเป็นหัวหน้านะบ่ได้เป็นหัวหน้าหรอกเป็นตำแหน่งคล้ายๆหัวหน้า ของเฮานี่ก็สิเฮ็ดแบบว่าเฮ็ด2 ชั่วโมงพักชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
พักกินข้าวชั่วโมงครึ่ง
อืม
เฮ็ดงาน2 ชั่วโมงพักชั่วโมงหนึ่ง
อู้
แต่ว่าของคนไทยนั่น พัก2 ชั่วโมงเฮ็ดงานชั่วโมงหนึ่งพัก2 ชั่วโมงเฮ็ดงานชั่วโมงหนึ่ง
เจ้าพัก2 ชั่วโมง
เฮาพักชั่วโมงหนึ่ง
พักชั่วโมงหนึ่ง
เฮ็ดงาน2 ชั่วโมงแต่
งาน 2 ชั่วโมง
ว่าคนไทยคนหนึ่งเฮ็ดงาน
เอาง่ายเข้า7 3 ทุ่มพัก
อืมพักกินข้าวชั่วโมงครึ่ง
โมงครึ่ง
อืม
แล้วก็เข้างานอีกเทื่อนึงก็คือ
นับไปละ
นับไปเนาะอ๋อ
อืมนับไปนับไป ก็มีพักเวลาพักตลอดพักตลอด แต่ว่ายามเช้านี่ก็สิเฮ็ดกับหัวหน้าหัวหน้าเพิ่นก็สิเฮ็ดเฮาเฮ็ดชั่วโมงงานชั่วโมงครึ่งเพิ่นให้เฮาพัก
อืม อืม
40 นาที
ครับ
แล้วก็เฮ็ดงานชั่วโมงครึ่งแล้วก็พักกินข้าวชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เฮ็ดงานชั่วโมงครึ่งอีกพัก40 นาทีเราเฮ็ดไปเรื่อย เป็นแบบนี้
เถ้าแก่นี่ปล่อยเลยให้คุมเองเครื่องห้างเครื่องพังเฮ็ดเอง
อ่า บังเอิญว่าหัวหน้าเนาะเพิ่นก็เป็นหัวหน้าเฒ่าแก่บ่มา
อืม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 
บ่มีเฒ่าแก่มายุ่งเกี่ยวมีแต่หัวหน้า
ครับ
ถ้านับคนแล้วก็มีอยู่ห้าคน
หาคน
อืม
ไทยสอง
แม่นไทยสอง
เนปาลหนึ่ง
นับไปแต่ออฟฟิศบ่มาสิออกแล้ว
อ่า
แต่บ่ได้มาแค่ออฟฟิศก็ซ้ำว่าง่ายก็ซ้ำซี่นั่นแหละวันนี้ก็สิออกแล้วเนี่ยต้องออฟฟิศ
เอาละครับที่นี่ขออนุญาตถามเงินเดือนบอกได้บอกเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับคนที่มีแผนอยากจะมาให้งานเกาหลี
เป็นแรงบันดาลใจเนาะเออก็ฟังไว้ก็ผู้อยากมาก็ไปเป็นแรงบันดาลใจก็สิ4 ล้าน5 ล้าน6 ล้าน
ปาดปาดแสนบาท
แม่น
ปาด เหยียบตีน
เอาบ่โอ้
ปาด100,000 บาทต่อเดือนขายฝันบ่นี่
บ่มีสลิปทุกเดือน
มีสลิปยืนยันนะวะ
มี งานยืนยันเมืองสลิปได้ทุกเดือน
เป็นโอหรือเป็นหยังเป็นโอที่บ่
เงินเดือนนี่ก็คือ2 ล้านที่เหลือก็ซับเป็นโอที่เป็นกะเนาะกะก็คือ3 ล้าน
อื
3 ล้านหลักๆนี่ได้อยู่แล้วตอนนี้เขาการนี่5
ม
ล้านขึ้นทุกเดือน
หาล้านทางเลทเงินตอนนี้ก็คือ100,000 บาทเลยเด้
100,000กว่า130,000ถ้า5 ล้าน5
130,000
ล้านก็130,000
เอาผมต้องบอกกันว่าครับคลิปนี้บ่แม่นคลิปขายฝันหรือว่า
แม่นแม่น
บ่แม่นคลิปที่จะมาสร้างคอนเทนต์
แม่นแม่น
ให้คนมาด่ามาทัวร์ลงผมต้องบอกว่าที่ใดมีมนุษย์นะครับ
อืม อืม
ตรงนั้นจะมีคนที่โชคดีและก็ผิดหวัง
อืม
นะครับบังเอิญว่านี่เป็นคนที่โชคดีเนาะ
ถ้า แม่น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 
ได้มาอยู่เงินเดือน4-5 ล้านวอนถ้าตีเงินไทยก็100,000 บาท
อืม
ย้ำอีกครั้งไม่ได้มีเจตนาใดๆที่ไม่ดีเลยนะครับแต่จะมาถ่ายทอดเป็น
อ๋อ เป็น แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจสำหรับคนที่จะมาด่าว่าโอ้กูบ่เชื่อดอกว่ามึงได้กูเฮ็ดที่กันอยู่เกาหลี
อืม อ่า
กูบ่เห็นได้ คนใดมันมีไง
แม่นคนใดมีคนใดมีคนบ่ได้ก็จะบ่เชื่อแต่ว่าคนที่ได้เพิ่นเชื่อเพิ่นก็เชื่ออ๋อถ้ามันตามหลักของกะอยู่แล้วมันก็ได้ของมันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะโดยอัตโน
เออ เออ คันเขาว่าเขาได้ ผมสิไปเถียงเขาจั่งใดว่าบ่เชื่อดอกแม่นบ่ก็เขาได้อีหลี
แม่น เพราะว่าหลักฐานก็มีรายปีก็มีรายปีปีที่แล้วปีแรกที่ว่ามันมีหลักฐานออกมาเนาะ44ล้านวอนยังน้อยอยู่แต่ปีนี้53ล้านวอนที่เสียภาษีไปเด้
อืม
ปีของปีที่มาถ่ายอยู่จุดนี้ต่อไปออกของปีหน้าแฮ่งสิหลายกว่าเก่าเพราะว่า ปีที่แรกมันยังมี4ล้าน5ล้าน4ล้านอันนี้คือ5ล้านทุกเดือนเลยถ้าเครื่องมาเสียถ้าเครื่องมาเสียก็สิได้5ล้านทุกเดือนเลย
อืม อืม
เป็นแบบนี้
งานหนักบ่หนึ่งเดือน100,000 บาทงานหนักบ่
หนักหนักหรืองานหนักบ่หนักมันอยู่ที่คนมักเนาะ สำหรับเฮามัก กะบ่หนักนะครับ
อืม
บ่หนักบ่หนักสำหรับเฮาก็ว่าบ่หนักกะ
พอเฮ็ดพอทำ
มันสิหนักแต่เวลามันหลายแค่นั้นเอง
ครับ
แต่ว่าหน้างานบ่ได้แบกบ่ได้หามตื่นขึ้นมาบ่ได้ปวดเอวปวดหลังบ่ได้แบกได้หาม
เพราะว่าเราก็มีรถโฟล์คลิฟต์ยกของอยู่แล้ว
มีพวกเล็บยก มันบ่ได้เป็นงานยก
เราก็ เวลาหน้างานก็บ่ได้แบบเฮ็ดตลอดเวลาแม่นบ่
แม่นแม่นกะไปยกมาแล้วไปใส่รถยกมาแล้วก็มานั่งเล่นโทรศัพท์
อืม
อยากเล่นหยังก็สบายก็มีหูฟัง
จักประมาณจักนาทีเราจะได้ไปขับโฟล์คลิฟต์ยกของ
กะ อันนี้200กิโลก็อยู่ที่ประมาณ20นาทีถึง30นาที
20ถึง3ครึ่งชั่วโมงเนาะ
แต่ว่ามันก็สิมี
ก็คือเรานั่งเฝ้า
อีก200 260กิโลก็สิมาอยู่คล้ายๆกันแต่ว่ามีที่25กิโลอีกแต่ว่ามันเดือนหนึ่งมันสิมีอยู่เทื่อหนึ่งมื้อหนึ่งมันสิบ่ค่อยมี
อืม
แต่ว่า25กิโลก็สิไวแหน่แต่เฮ็ดอยู่แค่มื้อเดียว
อืม แล้วก็ช่วงเวลาที่เขาถ่าเนี่ยเขาก็นั่งเฝ้าซื่อๆก็จนกว่าจะเบิดเวลางาน
นั่งเล่นกันนั่งเล่นนั่งคุย แล้วก็ แม่นแม่นแม่นเป็น
เวลาพักเวลาเบรกกินข้าวกินหยัง
แม่น แม่น ก็คือตอนช่วงเวลาอัดตอนนี้ก็เฮ็ดงานอยู่ดีครับนี่
อืม
ออกมาอัดคลิปนี่ก็คือยังเฮ็ดงานอยู่ ตอนนี้บ่รู้ว่าเต็มหรือยัง
เอา ไปเบิ่งกันบ่
เดี๋ยวไปเมืองก่อนเดี๋ยวเมืองก่อน
โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งหน้างานเรามาคุยกันต่อเนาะพร้อมกับสลิป
แม่น แม่นแม่นแม่น
มายืนยันว่า 100,000 บาทต่อเดือนจริงๆครับ
มายืนยัน
อันนี้คือหยังนี่
ก็เป็นเอกสารสลิปทุกสิ่งทุกอย่าง
สลิปเงินเดือนบ่แต่เอามาเบิ่ง
เงินเดือนแม่น
เจ้าขี้ตั๋วบ่เนี่ยว่าได้5-6 ล้าน
บ่ตัวบ่ขายฝันนะบ่ขายฝัน
บ่ได้ขายฝันแม่นบ่คือห้องน้ำ
แม่นห้องน้ำมีห้องนี่แหละสองห้องห้องนักห้อง
สะดวก ครับสะดวกสบายนี่คือห้องหยัง
นี่ อันนี้คือห้องอาบน้ำของมึง นี่
ห้องอาบน้ำ
เครื่องซักผ้าเสียไป3แล้วเสียปุ๊บบอกเขาปุ๊บเขาสั่งมาให้เลยคือถ้าแกดีดีดีแห้งคือดีแห้ง
เห็นบ่ เถ้าแก่ซื้อให้เลย
คือเสียปุ๊บซื้อให้
เดี๋ยว เพิ่งเรียนมุกเพิ่งเรียนมุกจับจิ้มจิ้มไว้เจ้าอย่าจิ้มอย่าจิ้มไว้ เจ้าอย่าบอกว่า6 ล้าน5 ล้านน่ะมันแสนหนึ่งน่ะมันตีเงินไทยอุ้ยหอบอ้อยเหยียบตีน <laughs> อย่าเรียนมุกเรียนมุกเอา <coughs> เอาไหม
เขาอยากทำอย่างนี้นะ
<coughs> คัดตัดต่อเอาละครับที่นี่ขออนุญาตถามเงินเดือนบอกได้บอกเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้